มากินส้มวัวกับผักสดๆ หลังบ้านกันครับ ส้มวัวกับหมากพริก โคตรดก มาเพื่อนๆ วันนี้จัดส้มวัวเลย ดูหมากพริกแบบ โอ้โห ดกมาก ดูดิ มาลุ้นกันสิ มาลุ้นกันสิ เป็นไง แทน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  แทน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  โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ มันทำไมแค้นคัก <laughs> โอ้ ติดใบตองว่ะ เอ้ สุดยอดเลย หอม มาเพื่อนๆ ลอกับหมากพริกเลย สดๆ คาต้น หอมมาก อันนี้ส่งตรงจากขอนแก่นนะ อำเภอเปือยน้อยนะ เขาว่าเด็ดมากตรงเนี้ย เดี๋ยวว่าผมคนไม่จริง ต้องกินเม็ดแดง <laughs> ฉุนขึ้นหูดังกึกเลย <laughs> ของเขาเด็ดจริงๆ ส้มวัวกับลูกหมากแข้ง โอ้โห ฮ้อนท้องวาบๆ เลย โอ้โห พริกเผ็ดมาก กะเก็บมากินเพิ่มเติม ไม่ไหว เข้าละ เข้ากันมาก ส้มงัวกับยอดผักกระถินอ่อน อันนี้มีแมงแคงด้วย เมื่อกี้ลืมเอามา กลับไปเอา <laughs> มา เข้ากันมากเลยนะฮะ กับแมงแคงบอกเลย ขออนุญาตมุมนะ หอม เนี่ย กินพร้อมกับกระเทียมเลย ใส่เข้าปากปุ๊บ หอม สวยๆ ส้มงัวกับยอดผักชะอม สดๆ มา ใส่ยำๆ เลย นี่เลยฮะ สดๆ เลย แมงแคงก็สดๆ หอมมาก เดี๋ยวไว้แน่จริง หายแล้ว <laughs> หายเผ็ดแล้ว หอมๆ พริกก็หอม ใครเคยกินบ้างครับแมงแคง ยังไงช่วยคอมเมนต์หน่อย อื้อหือ ชะอมมีมดด้วย เต็มเคียง